Do that one dance, baby.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับที่สา Channel นะคะ วันนี้นะคะต้นไม้ที่เราสั่งก็มาส่งแล้วนะคะ เราสั่งในโปร ห้าแถมหนึ่งนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีต้นอะไรบ้าง ก่อนอื่นเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดถูกใจเพจไปกับพึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลย ทุกคนคะแล้วนี่ก็คือต้นไม้ที่เราสั่งนะคะ มาถึงแล้วทางร้านแพ็คดีมากค่ะ เราสั่งมาห้าต้นนะคะ แถมหนึ่งต้นนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้สั่งกระถางมาด้วยค่ะ ตัวนี้กระถางเราสั่งมาสิบชิ้นนะคะ สิบอันสีขาว เพราะว่ากระถางสีขาวมันสวยดีนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะ โอเคทุกคนเมื่อต้นไม้มาถึงอันนี้เราก็เปลี่ยนกระถางให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่น้องมากระถางเล็กมาก เราจะใส่กระถางแล้วนะคะ ค่ะทุกคนค่ะ มาดูที่ต้นแรกกันเลยนะคะ ตอนนี้ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้นะคะ ชื่อว่าบุษบาพารวยนะคะ จะเสริมเรื่องการเงินแล้วก็โชคลาภ นี่ค่ะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นที่สองกันเลยค่ะ ทุกคนคะ อันนี้ก็คือ ต้นที่สองนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าฤาษีผสมเขียวนะคะ ก็คือต้นนี้จะชอบอยู่กับแดดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเจอแดดน่ะน้องจะเป็นสีสันที่สวยงามกว่านี้นะคะ ก็คือช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีแดดนะคะ ทุกคน ตอนนี้น้องชื่อฤาษีผสมเขียวนะคะ ต่อไปค่ะ น้องโกยเงินค่ะ ต้นนี้ชื่อน้องโกยเงินนะคะ ทุกคนก็คือจะเสริมเรื่องการเงินนะคะ เงินเข้าไม่ขาดสายนะคะ ทุกคน ปกติเป็นคนที่ชอบต้นไม้มงคลมากเลยนะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าจะส่งเสริมเราในเรื่องโชคลาภเงินทอง แล้วก็การเงินการงานนะคะ น้องโกยเงินค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้ก็คือน้องก้ามปูหลุดนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ทุกคน พอดีเห็นสวยดีก็เลยสั่งมานะคะ ก็เลยสั่งมาด้วย สวยมากเลยนะคะ เห็นบอกว่าถ้าโตขึ้นก็คือน้องจะเป็นใบออกสีดำๆนิดนึงนะคะ น้องก้ามปูหลุดค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือน้องพลูด่างเขียวนะคะ เราเห็นมันสวยดีนะคะทุกคน ก็เลยสั่งมา สั่งมาเป็นเพื่อนกับพลูงาช้าง พลูงาช้างก็คือสวยมาก ตอนแรกว่าจะสั่งแต่ลืมไปว่าที่บ้านก็มีนะคะ อันนี้เราก็เลยสั่งมาเป็นเพื่อนก็คือพลูงาเขียวนะคะ พลูด่างเขียว เออ พลูด่างเขียวนะคะทุกคน อันนี้น่าจะต้นใหญ่ที่สุดเท่าที่สั่งมานะคะ สวยมากเลยค่ะ กระถางก็สวย ก็คือเราชอบกระถางสีขาวมากเลยนะคะเพื่อนๆทุกคน เราก็เลยสั่งมาด้วย มาเปลี่ยนกระถางให้น้อง เดี๋ยวไปดูต้นสุดท้ายกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นสุดท้ายกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือน้องดาวชมพูนะคะ ให้ดูใกล้ๆ มันก็แอบเสียใจนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าตอนเห็นอะเราเราเห็นตอนที่เราจะสั่งอะก็คือน้องต้นใหญ่มาก เราไม่คิดว่าจะต้นเล็กขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวมาเลี้ยงเอาก็ได้เนาะทุกคน น้องน้องสวยนะคะ น้องสวยมาก เห็นว่า แปลกดีเราก็เลยสั่งมา น้องดาวชมพู ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ครบทั้งหกต้นแล้วนะคะ อันนี้เราสั่งมาในโปรห้าแถมหนึ่งนะคะ ก็ต้นก็น่ารักดีนะคะ ประทับใจดี เดี๋ยวเราจะต้องไปเลี้ยงให้น้องโตๆกันเลยนะคะเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย ถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ บ๊ายบาย